และนี่คือ สี่ checklist ที่คุณสามารถเช็คตัวเองว่าชาตินี้คุณจะสำเร็จไหมครับ checklist ที่หนึ่งครับคือคุณคบอยู่กับใครครับไม่ได้หมายถึงเฉพาะสามีหรือภรรยาหรือแฟนคุณนะครับหมายถึงเพื่อนคุณด้วยครับภาษาฝรั่งก็บอกว่า show me your friends and I will show you future คือเอาเพื่อนคุณให้ผมดู แล้วผมจะบอกว่า คุณจะประสบความสำเร็จ ขนาดไหนครับเพราะอะไรครับคนที่อยู่รอบข้างคุณครับ มันจะเป็นคนที่กำหนดวิธีการคิดของคุณ คุณจะคิดได้ไม่ต่างกับเพื่อนคุณมากเท่าไหร่หรอกครับ คุณจะทำได้ไม่ต่างกับเพื่อนคุณมากเท่าไหร่หรอกครับ ถ้าเพื่อนคุณเป็นคนที่ชอบเที่ยว เป็นคนที่ใช้ชีวิตหมดไปวันๆ ก็มีแนวโน้มสูงที่คุณจะเป็นคนแบบนั้น ถ้าเพื่อนคุณขยันทำมาหากินพยายามหาช่องทางแนวทางใหม่ๆ ก็มีแนวโน้มสูงที่คุณจะเป็นไปแบบนั้น ถ้าวันหยุดยาวเพื่อนคุณถามไปเที่ยวไหนดี แล้วคุณก็ไปคิดกับเขาด้วยว่าจะไปเที่ยวไหนดี จองทริปไปแล้วนะครับ จองตั๋วเครื่องบินไปแล้วนะครับ จองที่พักไปแล้ว คุณก็มีแนวโน้มที่จะคิดแบบนั้นครับ ถ้าเพื่อนคุณ เอ้ย เราจะไป training เราจะไปสัมมนา เราจะไปฝึก เราจะไปหาความรู้เพิ่มเติมไหนดี ในช่วงวันหยุด คุณก็มีแนวโน้มเป็นแบบนั้นครับ แล้วสิ่งที่คุณจะเห็นหลังจากที่ผ่านไป ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย สองคนจาก สอง กลุ่มนี้จะแตกต่างครับ ดังนั้นคบคนแบบไหนจะเป็นคนแบบนั้นครับ สอง ครับ คุณมี growth mindset หรือ fixed mindset growth mindset คือ mindset สำหรับการเจริญเติบโตขึ้น mindset ที่ fixed mindset คือ mindset ที่ เห็นว่าทุกอย่างมัน fix มันตายตัวครับ growth mindset คือพอคุณเห็นสิ่งหนึ่งที่มันยากคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าฉันฝึกฉันสามารถทำได้นะ แต่ถ้าเกิด fixed mindset คือก็เท่านี้แหละ ฉันมีความสามารถเท่านี้สิ่งที่ยากฉันก็ไม่เอาครับ นี่คือ growth mindset กับ fixed mindset คุณมีความคิดแบบไหนครับ คุณลองคิดดูนะว่าคนที่ growth mindset เห็นอะไรว่ายากถ้าเกิดฝึกแล้วสามารถทำได้ ฝึกแล้วสามารถทำได้ กับ fixed mindset บุญทำกรรมแต่งฉันมีเท่านี้แหละ ฝึกไปคงทำไม่ได้ ผ่านไป สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีคุณคิดว่าคนสองคนนี้แตกต่างกันไหมครับ และข้อที่ สาม ครับ คือคุณเป็นคนประเภทที่มี self motivated ไหมครับ self motivated ก็คือคุณถูกกระตุ้น ด้วยตัวคุณเองหรือคุณต้องให้คนอื่นมากระตุ้นครับ คนหลายคนเนี่ยมีลักษณะก็ต้องให้คนอื่นมากระตุ้นครับ เหมือนเต่าอะครับ ถ้าไม่มีอะไรแยงไปมันก็จะไม่เดินครับ คนมีสองแบบฮะคือคนประเภทตาน้ำกับคนประเภทตุ่มน้ำตาน้ำคืออะไรครับ คือมันมีน้ำผุดมาตลอดเวลา ตุ่มน้ำคืออะไรครับ เมื่อใช้หมดต้องมีคนเติม มีคนเติมหลายคนมากกว่านั้น คือนอกจากตุ่มน้ำแล้วเป็นตุ่มน้ำรั่วด้วยครับ คือนอกจาก ต้องมีคนเติมแล้วในตัวเองเนี่ย ความ แรงกระตุ้นตัวเองหายไปตลอดเวลา มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องอาศัยคนอื่นกระตุ้นตลอดเวลา คุณเป็นคนที่ผมไม่ควรเสียเวลากระตุ้นด้วยครับ เพราะคนเหล่านี้สำเร็จยากครับ ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีใครกระตุ้น คุณก็จะรู้สึกห่อเหี่ยว คุณไม่มีใครมาจี้ คุณไม่มีใครให้กำลังใจ คุณก็จะรู้สึกห่อเหี่ยว คุณต้องการกำลังใจตลอดเวลาครับ แบบนี้สำเร็จยากครับ และ checklist ข้อที่สี่เลยคือ คุณเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองขนาดไหน ไม่มีคนที่ ไร้ซึ่งความมั่นใจจะเป็นคนประสบความสำเร็จได้ครับ ต้องเป็นคนมีความมั่นใจ มั่นใจสิ่งที่ทำมั่นใจว่าตัวเองมีความสามารถถึงมั่นใจว่าสิ่งนี้สามารถเรียนรู้ได้ครับ ดังนั้น checklist สี่ข้อนี้คุณลองไปเช็คตัวเองครับว่าคุณผ่านทั้ง สี่ ข้อไหมข้อที่ หนึ่ง คุณคบอยู่กับคนที่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองไหม สอง คุณมี growth mindset หรือ fixed mindset สาม คุณเป็นคนที่มี self motivated หรือคนที่มีแรงกระตุ้นในตัวเองไหม สี่ คนเป็นคุณเป็นคนที่มี self confidence หรือมีความมั่นใจตัวเองหรือเปล่า ถ้าคุณตอบคำถาม สี่ ข้อนี้ได้ คุณจะเป็นคนที่มีแนวโน้มประสบความสำเร็จสูงครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน เวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ Line แอสไซ Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ